สวัสดีครับ วันนี้มีรถหล่อๆมาฝากอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น Mitsubishi New Lancer ปี 2007 ครับ ชุดแต่งหล่อๆเลยนะครับ คันนี้เสนอขายในราคา 79,000 บาทเท่านั้นนะครับ สภาพนี้ราคานี้โคตรคุ้มเลยครับ แค่แม็กกับยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับ 10,000 กว่าบาทแล้วครับ ตัวเครื่องจะเป็น 4G18 GLXi ครับ 1,600 cc นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หล่อไม่หล่อดูเอานะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ครับ เป็นขอบ 17 นะครับ ปลายท่อนิโตะครับ เสียงนุ่มๆเลย คุ้มครับ สภาพสวยขนาดนี้ กับราคาแค่นี้ ห้องเครื่องแห้งๆครับ ไม่หยดไม่เยิ้ม เกียร์ออโต้ครับ เข้านิ่มๆเลยครับ เป็นเบาะหนังนะครับภายใน จริงๆสวยสะอาดเลยนะครับ แต่มันเป็นเพราะแสงเลยดูดำๆครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างดีแอร์เย็นครับ ทางไกลได้สบายนะครับ คันนี้ขับมาจากพัทยาเลยนะครับ ถึงบ้าน 120 กิโลเมตรผ่านฉลุยครับ กระจกไฟฟ้าสีบานขึ้นลงครบครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าได้ปกติเลย ภาษีไม่ขาดนะครับ ได้ไปยังไงก็คุ้มครับ สภาพนี้ราคานี้ กับรถหล่อๆขนาดนี้ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0928744479 ครับ 0622695228 ID Line ตามเบอร์โทรครับ สำหรับคันนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ รีบๆด่วนๆเลยครับ